สวัสดีครับ วันนี้พาน้องๆวิศวกรรมเกษตรนะครับ นี่เป็นพี่ปีสามใช่ไหมอ่า จะเป็นวิชาเลือกนะครับ ก็วันนี้น้องๆเขาบอกว่าอาจารย์ขอไปเรียนร้านกาแฟริมทะเลได้ไหมนะครับ เราก็เลยเป็น intensive class นะครับ มาเรียนกันริมทะเล ไปถามความรู้สึกน้องๆกันดีกว่าว่ามันสลับกล้องตรงไหนเนี่ยเออมันสลับกล้องตรงไหนอะ
มันต้องมันต้องพักก่อน
ต่อ อ่า คนแรกบิวตี้บิวตี้บิวตี้เป็นไงบ้างวันนี้มา
เข้าไปในเห็นได้ข้างใน
เรียนนอก สถานที่
หนูว่าก็มันไม่เครียดแล้วก็มันผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกเป็นกันเองกับอาจารย์ค่ะ
ไอ้ยา อ่ะมาตูมมาตูม
ชอบค่ะ มันเอ่อมันดูไม่เครียดค่ะเรียนในห้องมันก็จะเครียดเครียดหน่วงหน่วงเพราะว่าเราอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะแต่นี่เราออกมาได้เห็นนู่นเห็นนี่มันรู้สึกว่ามีเขาเรียกว่าเอ่อ
อืม
inspiration ในการเรียนที่เยอะขึ้นค่ะ
อ่า พี่บูครับ พี่บู
ครับสำหรับผมก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเรียนในห้องก็คือว่าได้เจอแต่บรรยากาศแบบเดิมๆนะครับ มาเรียนที่ริมทะเลสามารถได้เปิดหูเปิดตาบ้างครับ
อ่า พี่หยกแล้วครับ พี่หยก
ก็รู้สึกดีค่ะ ได้ออกมาข้างนอกได้พบเอ่อสิ่งใหม่ ๆ ที่แตกต่างจากที่อื่นค่ะ
พี่นัทครับผม
ครับ ก็รู้สึกอ่าดีครับ
นัท
เพราะว่าบรรยากาศข้างนอกเนี่ยมันสวยงามมากครับ
อ่า วันนี้นะครับเรามาเราก็จะได้มาเห็นกิจกรรมของชาวบ้านร่วมกับนักศึกษานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเก็บขยะริมทะเลนะครับ ก็จะเป็นเก็บขยะหลังจากช่วงมรสุมเนาะอืม นี่ก็จะเป็นริมทะเลนะครับ อยู่กับเอ่อใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยเรานะครับ
ไปเรียนที่อื่นไม่มีทะเลนะคะ
อ่า นี่ครับอ่าชุมพรก็จะเป็นทะเลฝั่งอันดามันหรืออ่าวไทยเด็กๆอ่าวไทยนะครับ
เอาไทยค่ะ
สังเกตนะครับว่าทะเลที่นี่มันจะตื้นนะครับเนี่ยเห็นไหมน้ำทะเลสวยมากวันนี้ อ่ะจะมาทะเลกันอีกทีเมื่อไหร่ครับ หรือว่าสัปดาห์หน้า อ่า ต้องหาตังค์จ่ายค่ากาแฟด้วยนะ <laughs> ตอนแรกจะมากินอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวร้านกาแฟเขาไม่ยอมให้นั่ง <laughs> โอเคนะครับ ก็บ๊ายบายเชิญชวนน้องๆมาเรียน อ่า สาขาตอนนี้สาขาเราปรับปรุงใหม่ใช่ไหมครับ เป็นหลักสูตร วิศวกรรมเกษตรอัจฉริยะเนาะอ่าเชิญชวนน้องๆหน่อยครับ
เรียนด้วยกัน
ก็ วิอ่าสาขาวิชาวิศวกรรมเกษตรอัจฉริยะก็อ่าเชิญน้องๆมาเรียนกันนะคะ ก็คือเราจะได้ลงมือปฏิบัติทำจริงแล้วก็ได้อ่าเรียนในที่ที่แบบวิวสวยๆแบบนี้
อ่าโอเค พี่มาตูมมีอะไรฝากน้องบ้างครับ
ก็มากันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวพวกพี่จะสอนน้องๆ ขับรถไถเองค่ะ
อายา อ่า พี่พี่หยกครับพี่หยก
ก็เชิญน้องๆมาเรียนกันที่นี่นะคะ จะได้พบกับอะไรใหม่ ๆ ที่ไม่เคยเจอที่อื่น
อ่า โอเค พี่บูพี่บู
ไม่กูเดินวน
พี่บูเดินวนพี่บูกลัวกล้องอ่ะ
ครับ เรามาเป็นลูกประจอมด้วยกันนะครับ
อันนี้ที่ยืนอยู่นี่คืออาจารย์กับลูกศิษย์นะอ่า
ที่นี่อาจารย์กับลูกศิษย์สามารถเป็นกันเองด้วยครับ
อ่า เนี่ยแล้วก็สบายๆนะครับ เราก็อ่ามีอะไรสอบถามก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ อ่ะก็เชิญชวนทุกคนนะครับ น้องๆมปลายเนาะบ๊ายบาย ทุกคนบ๊ายบายหน่อยครับ
บ๊ายบาย
อ่าโอเค